สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน และนี่คือคลิปเสียงสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โลสุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC ครับ พบกันทุกๆวันกับถ้อยคำชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอคำว่า การดูแลจิต ไม่ให้คิดริษยา ผู้ฟังทุกท่านครับ ท่ามกลางการเจริญเติบโตของเทคโนโลยี ความทันสมัยของโลกดิจิตอล สังคมไอที มีสิ่งที่บางคน หรือหลายๆคน ไม่เคยคิดที่จะควบคุม ปล่อยให้ชีวิตหรือความคิดของตัวเองนั้นตกต่ำลงไป แน่นอนครับ สิ่งเหล่านั้นเราเรียกว่าจิตใจ มีผู้คนหลายๆคนครับ มีจิตที่คิดคอยริษยา อิจฉาตาร้อนในทุกๆเรื่องราวที่ปรากฏข้างหน้า แต่ถ้าหากว่ามนุษย์เราเนี่ยควบคุมและก็บริหาร รวมถึงดูแลความรู้สึก การนึกคิด ไม่ปล่อยให้จิตคิดแต่เรื่องลบ ไม่คิดอิจฉาริษยาใคร ตัวเราย่อมอุดมไปด้วยความสุขใจได้ครับ และก็จะส่งผลให้กับร่างกายของเรานั้นแข็งแรง สุขภาพของเรานั้นดี ความมั่งมีผีความมั่งมีสีสุขก็จะปรากฏ ทุกท่านครับ การฝึกจิต การบริหารใจจึงมีความสำคัญในการดำเนินชีวิตเป็นอย่างยิ่ง จึงมีโปรแกรมการฝึกจิตมากมายเกิดขึ้น ปัจจุบันนี้ชาวตะวันตกสนใจวิถีของชาวตะวันออกของเรา ก็มีการศึกษาวิธีการฝึกจิต การดูแลใจไม่คิดริษยาใครในทางตรงกันข้ามกับร่วมแสดงความยินดี มีความปรารถนาดีให้ การร่วมแสดงความยินดี การแสดงความปรารถนาดีนั้น จะส่งผลทำให้เรานั้นสง่างาม กฎแห่งแรงดึงดูดก็จะนำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาบรรณาการหรือมาส่งมอบให้กับเราในวันข้างหน้า ดังนั้นทุกท่านครับ ชีวิตของเราจะสุขหรือจะทุกข์อยู่ที่จิตของเราคิดนะครับ จิตใจของเรา ความรู้สึกของเรา ดวงตาของเรา การเพ่งมอง การสัมผัส การใช้ชีวิตจะได้ดีหรือจะล้มลง จะโดดเด่นหรือดับดิ้น ล้วนแล้วแต่อยู่ที่วิถีและวิธีการในการบริหารจัดการตัวเราทั้งสิ้น ทุกท่านครับ ชีวิตต้องดำเนินต่อไปนะครับ การก้าวเดินไม่หยุดท้ายที่สุดย่อมถึงจุดหมาย ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้น มีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาผ่านพ้นไปได้ในทุกช่วงตอนอย่างทรงพลัง เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ